นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะสั่งงานนักเรียน1ชิ้นนะคะ งานนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำเป็นงานกลุ่ม แบ่งกลุ่มกันเอาสัก6 คนถึง 7 คนก็ได้ ไม่เกินนี้นะคะ แค่6 ถึง 7 คนพอนะคะ เป็นงานกลุ่มให้คะแนน20 คะแนน มีคะแนนให้ 20 คะแนนนะคะ ให้นักเรียนรวมกลุ่มกัน 6 ถึง 7 คน จะทำความรู้ที่นักเรียนเรียนได้วันนี้ เอาความรู้ที่ได้เรื่องของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ไปทำผลงาน จัดเป็นซุ้มให้ความรู้ทำเป็นนิทรรศการย่อมๆของห้องเรานะคะ เดี๋ยวพอคุณครูออกไปนักเรียนก็แบ่งกลุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็แบ่งหน้าที่งานอะไรกันให้เรียบร้อย งานชิ้นนี้นะคะ นิทรรศการย่อยเนี่ยจะให้โชว์ในคาบครูสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมลบกระดานด้วยนะคะ
นี่ใครจะมาอยู่กลุ่มเราอ่ะมานี่เร็ว กลุ่มฝั่ง เนี่ย นี่เราจะเป็นชิ้นงาน แล้วมันก็ต้องเสียเงินใช่ป่ะเราขอเก็บทุกคนอ่ะเดี๋ยวนะกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 คนพอดีเพราะชิ้นงานเนี่ยมันจะต้องเสียเงินเราขอเก็บทุกคนก่อนคนละ70 บาทพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวถ้าเกิดมันยังไงมันเกินใช่ป่ะเราขอเก็บเพิ่มแต่ถ้าเหลือเดี๋ยวเราคืนให้ ก็คือพรุ่งนี้ทุกคนต้องเอาเงินมาให้เราคนละ70 บาทเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกับออมโอเคป่ะ
โอเค
แล้วเราก็จะเอาบิลมาให้ทุกคนดูนะ จ่ายได้ใช่ป่ะพรุ่งนี้คนละ70 บาทอ่ะ
ได้
ได้
ได้ได้ได้สิ
ได้ใช่ป่ะ
ได้ได้
ได้ใช่ไหมได้ป่ะ
ได้
ได้
เนี่ยชิ้นงานก็จะประมาณนี้ดูดิ
โอ้
เห็นป่ะ นี่ เฮ้ยแบบนี้ก็สวยนะนี่ใครจะเป็นคนเขียน
ใครจะรับหน้าที่
ให้ผมเขียนก็ได้
ออมเขียนนะ
แล้วเดี๋ยวระบายสีให้
ออมระบายสีได้ใช่ป่ะ
ได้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 เราถนัดพอดี
แล้วนัดอะ
เดี๋ยวเราหาข้อมูลให้ก็ได้
ได้เรารู้จักเป็นคนจัดบอร์ดแล้วกันเนาะ
ได้เลยจ้ะ
นี่ก็จะประมาณนี้
ไม่สวยมากเลยเนาะ
ต้องส่งไว้เหมือนกันนะนี่แบบนี้ก็สวยนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่สวยมากเลย
เนี่ยแบบเนี้ย จริง แต่ระบายสียากไปหน่อยป่ะวิแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ระบายสี โอเคได้
วิแบบนี้ก็สวย
ความอ้อมด้วย
ไปวางปุ๊บเด่นแน่นอนเลิศ ดูดิ
อาจารย์ต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
จริงยังไงเราจะต้องเอาให้ได้20คะแนนเต็มจะต้องไม่มีความด้อยเลยจ้า ดูสิอุ้ยสวยมากเลยอะ
จริง
ดูดิดูดิโคตรเก่งอะเนาะโคตรทำอะ
เออ
ดูดิเบญจศิลป์ก็มา
อุ้ยนี่สวย
จริงสวยใช่ป่ะนี่
ไม่ ใส่
แบบนี้กับแบบนี้เอาไหนเอาแบบแรกกับแบบสองเนี่ยแบบสอง
เราแบบ สอง
แบบสองใช่ป่ะ
ใช่
เมว่าแบบสองป่ะ เนี่ยแบบสองก็สวยนะ เนี่ยเห็นป่ะดูดิสวยมากเลยอ่ะ สรุปก็ตามนี้นะพรุ่งนี้ทุกคนเอาเงินมาให้เราคนละ70 บาทด้วยนะอย่าลืมนะห้ามขาดห้ามหาย
จะเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยตั้ง70 บาท เมื่อเช้านี้ก็ขายกระปุกได้แค่20-30 บาท วันนี้ก็กินข้าวหมดแล้ว พรุ่งนี้จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่ารายงาน ตังค์ตั้ง500แน่เอาไปจ่ายค่ารายงานก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะ เอากินข้าวได้อีกตั้งหลายมื้อ ตกแล้วเราเก็บได้ก็ต้องเป็นของเราสิ เก็บไว้เองดีกว่า
เนี่ยมานั่งพูดอะไรคนเดียวเนี่ยคนอื่นเขารออยู่บนห้องรอแม่อยู่คนเดียวไปทำเวรห้องแล้วเดี๋ยวครูว่าจะได้กลับบ้านแล้วเร็ว
เอาตังหาย ตังหายอย่างนี้ซื้อขนมกลับบ้านได้ยังไงเนี่ย จะกลับบ้านหาแม่ได้ยังไงเนี่ยหนูตังหายแล้ว
ขนาดน้องทำตังหายแค่20 บาทน้องยังร้องไห้ขนาดนั้นเลย แล้วคนที่ทำตังหาย500 บาทจะร้องไห้ขนาดไหนเนี่ย เขาคงจะอาจจะเดือดร้อนก็ได้ เอาไปคืนครูให้ครูประกาศตามหาดีกว่า หนูเก็บตังค์ได้500 บาท
โอ้ไปเก็บมาได้ที่ไหนคะเนี่ยจำเนียน
ได้จากทางที่เดินมาจากห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะไปประกาศตามหาเจ้าของให้นะคะจำเนียนน่ารักมากลูกหนูเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์มากเลยนะคะเจอเงินก็มาประกาศด้วยเดี๋ยวคุณครูจะให้เจ้าของเนี่ยเขาประกาศขอบคุณด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พวกเอง คือตังค์ที่ครูป่านให้ออกคนละ70 บาทหรือแกจะเก็บก่อนนะคือเราไม่มีตังค์จ่ายพวกแกอะ
ไม่ต้องเก็บก็ได้ลืมบอกไปใช่ป่ะเมื่อวานคุยกันแล้ว ก็คือใช่ป่ะเดี๋ยวเราช่วยกันออกก่อนแล้วเมย์ค่อยค่อยผ่อนให้พวกเราก็ได้ไม่ซีเรียสหรอกเพื่อนๆกันทั้งนั้นน่ะเนาะ
นี่ขอบคุณมากเลยนะพวกแก
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ตอนนี้รีบทำการบ้านทำการบ้านก่อนเลย
ฉันทำเสร็จแล้วอะเอาไปลอกไหม
เฮ้ยฉันขอลอกหน่อย
เอามา
เป็นเพื่อนกันบ้านนายอ่ะ
อ่ะฉันทำรายงานเสร็จแล้ว
โอ้รายงานอะไร
เร็วๆรีบลอกเร็วไม่งั้นระเบิดจะลงนะ
เฮ้ยมัน7:30แล้ว ไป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 
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้น เป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก ปีพุทธศักราช 2531